ให้มัน โอ้ย
นี่เหรอ
เหมียว เออถ่ายให้มันแบบ
สวัสดีครับ
<laughs>
ปูทองแปดครับ มารับประทานอาหารกับครอบครัวนายบอกว่าเวลาถ่ายให้ไอปรับแอปหน่อย <laughs>
เออ เนี่ย
แต่แต่ลูกๆนี่ไม่ต้องปรับ
เออ อันนี้เขา
เขาหน้าตาดีอยู่แล้ว <laughs> นี่ครับ ไส้ตันทอด กระพงทอดน้ำปลา เอ่อ พริกไทยดำ ปูผัดผงกะหรี่ ออริเกนออริเกนอันนี้ออริเกนอันนั้นต้มยำรวมมิตรครับผม มาเด้อมาเด้อว่างๆก็ เรียนเส้นเด้อครับเด้อ ปูทองแปดแบริ่งตัดใหม่ โฉมใหม่ใช้ไรกว่าเก่าลูกค้า มีรอบๆมีสวน ร่มรื่นด้วยครับ โอ้ว่าธรรมดาตัวนั้น มีสวนมะม่วงด้วยคุณนะปลูกต้นไม้เขียวชอุ่ม
มันไม่กรอบด้วย
พุ่มสวัยไม่มีเมล็ดมีแต่ใบครับผม
เอาทางโน้นจะถึงไหม
ปูทองแปดมาเด้อครับเด้อ แซ่บผักลูกไส้บ้านนี้ ลงมือครับลงมือ